แม่ซื้อให้เด้อ สวัสดีปะลุงเข้าโรงเรียนเด้อ เอาเอาธงมา งามแท้เบิ่งซูเปอร์แมนโอ้ปิ่นปิ่นหน้ามาบัดนี้ ปิ่นหน้ามา หน้าหล่อส่ำใดเบิ่ง ใส่ทรงเท่นะ เอามาให้เบิ่งเด้อ โอ้สิมาเข้าโรงเรียน สบายดีป่าลุง สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านพี่น้อง
ไข่เจ๊ไก่ปวดไหนเออ
ฮะ
ไอ้ปวดไหน
อืมปนหายรถ
แม่ไม่ได้ไม่ได้เลยอยู่
อืม เออ
ตรงนี้
อืม ในใช้ปลาน่ะ
มี
เอ้ย
แล้วแต่กุ้ง
ไก่
ใช้อัน ใช้มิกซอปึ้ม
ไหนหาตัวเดียวใจตัวตัว
อืม
มามา
ขึ้นมาลอยเอาน้ำออกมานำ
น้ำไม่พอนะ
เอ้า
กินกับก้อยกุ้งน้ำปลามัน
เออมีมิก โทษโทษโทษ สิมาเข้าโรงเรียนบ่ป้าขึ้นกินข้าวนำเฒ่าป้า
อืม
ป้าขึ้นกินข้าว มาเด้อพี่น้อง
น้องถามข่าวบ้าง
อ่อมหอยป้าดำ แล้วก็ ก้อยกุ้ง
ก้อยกุ้งปลาดำ
ป้าดำแจ่วแมงแคง ก้อมหอยเมื่อคืนนี่แหละ
อันที่เห็นนี่กระดูกหมูเด้ออันสมุกนี่เด้อ เฮ้อเฮ้อ
ลูกสาวก็ปั้นแล้ว กินกับป้าว่าซั่น
ก้อยกุ้ง มันและขัวนี่นะเขากินดิบมันเอาไปขัว
อุ้ยมันไม่อยู่
พักเขาก็ยุบไผ่ เขากินดิบเขาบ่ได้ขัว
ฝนตกพี่น้องไปเลี้ยงงัวซะอีก
กล่องมันแจ้งกล่อง มาแรกมาเพื่อนมาไข่ ตันหยาอยู่บรรณาการ บอกอีแคทอยู่จะจัดอารมณ์นะ อืม ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งมันไม่มักง่ายบ่จะสม
อ๋อเขามันลายเลยก็โทรให้เขาลุงมาแล้วรถไถเขาน่ะ สองคันแล้ว เขาบ่ได้ได้บ่สบายดีพี่น้อง เขาก็เลี้ยงอยู่แถวน่ะ
มาใครว่ามาจะชิมพีก่อนนะ พูดละชิมพีก่อนเขาชิมสามโมง จะเล่นย่ามในชิมตะเวน
หมูมันบ่ รุ่นเดียวบ่รุ่นสอง
เนาะ คือเนาะเขาบอกจักแล้วเนาะ ไม่ฉันเอิดปู่บอก
ผู้บ่าวเสียชีวิต
ผู้บ่าวก็มาผู้ห่างก็มา
โอ้บอลพอฮะ มีลูกมีเมียแต่ว่าเด็ก
อืมลูกน้อย
ฮอด
เศร้าอ่อนๆนะ
ประมาณเศร้ากว่าปี
อืม
บ้านน้อยปังเนาะ น้องเซนอยู่หรอ
ตัวจ้องชมมา
ยังหำ
ฮะ
หึ
ก็กินนะ
ฮะ
มาแม่นี่นี่นี่
อะไร
มาบอกยังเกาะ
อ่ะ อร่อย
หาอร่อย
เออ
ไปโลด
ถอดเกิบเด้อขึ้นเลย
ถอดเกิบแล้วลูก
โอเค
โอเค โอ้ เด้เด้
เอายางมามันกินนะเต้ มีหยัง
โอเค
อืมมันแห่งลายลายเนาะ มากเนาะ
มันปานปานขนมให้เรือหอมว่าไง ปลาลุงคือหาย เงยมึงลืมห่อขนมมึงบัก
เอาอยากกินเด้อด้วย
อืม มันสิออก
ไปกัน
อืม
เงินเปียกพระราหัวแตกเด้อ
อืมบอกสั้นนะแม่ฮักกระท่วงหานี่ เดี๋ยวพามันแรงไก่ เบิ่งแน่นี่
ที่มาสองเฮียน ก่อที่มาน้ำเนาะ อืม พายถุง มันจะกระสิบมาหรอคือ
บ่มีหมู่ลิ้นนั่นติ
อย่างง้อมแง้มบ่เดียวในห่มค้ามเนาะนี่กระลางเนาะ นี่ครับโทรศัพท์ เนี่ย เฮ้ยอันนี้เจ็บเกลือแมวอ่ะนี่ เอาให้ลูกขอ
ฝนแห้งเลยเมื่อคืนพี่น้อง น้ำเด้อ
ตกแต่ละเทื่อบ่เคยเขาตารางเขาร้ายปานนี้ อันนี้แบบมันเป็นแก่งเลยพี่น้องถั่วเลย
น้ำบ่ซะจ้ะ
ของ ของรถใหญ่เฮาน่ะกับเขาเต็มหมดเลย แต่เก่าบ่เคยเขา อีหล้อม
ว่าลงเบิ่งอยู่น้ำ
บ่มีดอกคนบ่แห้งเนื้ออีดำ บ่มีน้ำ แค่แต่กุ้ง มันนี่แหละ เต็มหัว
ไปใต้กบ ไปย่างกบน้ำแถวทาง
เขาบอก
ปาม
เขาบอกกล้าบ่ลงคือหนาวค่ะ มันบ่ได้บังออกจากลงยังบ่ได้
โอ้ ไปซื้อมาแล้ววะอันนี้นะ
อืม
โอ้โหเท่าไรน่ะ
ที่ฟัน
สิพัน <laughs> อีหยังเราสิพันนะ
สี่พันกันนี่เด้ หายแทงเบอร์เด้อ นี่น่ะ
อืม
ถ้ามันอยู่เขาเฮียนมันก็จะติดอยู่มันสิปลาพอปลาแม่
อืม
มันไม่เท่าสิมา เขา
อืม เขาบอกป้าเหรอ อืม
กำกระปานบัด กำกระปั้นบัดตาบัดเลือกชั่วโมง
เขาจะตีว่าเวิร์นั่นน่ะเนาะ
อืม อืมมันมักนัว
มักย่อง
อืม
กล้วย กล้วยทุนน่ะ กล้วย
นี่ยังไงนี่นะ
กล้วย
อืมเจ้าบอกมักอันนี้นะเฮ้ย
หลบด้วยค่ะหลบแนวใด
เอาเจ้าสิมักเขาซื้อมา
หลบออกด้วยหลบอันนี้
อืม
ลิ้นหมู เขาว่าลิ้นง่วงเขาเอา
แม่ก็ก็ก็ค่ะเขาจะจะจะค่ะเออ
บ่พอเลย เพื่อนมันก็หิวนะ
ชัน มันยำบ่ได้
ได้นะ
มันดูซะ
สั่นสั่น เขาบอกกินก้อยกุ้งเลย
อืม
เออดูนะเอาโทรศัพท์มาไว้เอง ที่ทางโฆษณา ลืม หิวข้าวแห้ง
กินหอย กินหอยเขาย่างกินนั่งเขาเบิด
บักไก่เอ้ยบักไก่บักไก่มีพี่คะ
ก้นจูบปาก
สัญญาณเอ้ยสัญญาณ
อ้อมใช่พัก เลือดพี่น้อง สุดยอด
ขี้มือเจ๊ดำ เขาได้นมมาให้กล่องหนึ่งนะ ได้ตั้งเบิ้ง มันก็แปดโมงตอนนี้ เมื่อแล้วจนบ่ายมันยังมาส่ง มันกำลังสิรับแต่ได้มันกดลงไป โอ้เสียงมอลำเลือง โอ้ ดังขนาดเลย ทั้งใจเด่นบ่จบเนาะเมื่อคืนนี่เนาะ หมอลำเลืองพี่น้องเอ้ย บันเทิงศิลป์
เออเน่าเลยเลย ป้าปุ๊บป้าปุ๊บมาปุ๊บ ไปเป็นบ้า
อืม ดูจนตา สวด อืม ตู้อยู่เลย อืม
หอยมันยังในพายมันเนาะ
อ๋อ อ๋อก็ซื้อมาแต่มื้อน่ะ
อืม มาแต่เมื่อใดหอยบ่หันน่ะคายขี้ อืม อืม สีมันจะไม่มั่มมันก็แซ่บ กินไปจักอย่าง ผักกระโดนของเขาบริผ่านได้ อืม น่ะกินมันกว่า อืมอืมอืม อืม
รอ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 เจ้า อย่ามัน
เบิ่งเอานี่มาเบิ่ง
อ่ะให้หมดอิ่มอ่ะ เอาออกจากไม้เฉยบัดนี้
เลยว้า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 ย
อืมจำเอา
ว้าย
นี่ไง มัน อืมตาลุงจะเริ่มเลย กินแซ่บกินนัว
go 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 จ้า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  ยินยินยินอ่ะโอ้จ้า
ง่าวเด้อหาผมมันเด้อ
ลาเลยพี่น้องพอกันคลิปหน้าสบายดี
หาตัดมันเด้อผมมันเด้อ
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้า
ยังมันว่าหยัง